มาทานด้วยกันกับรัฐค่ะ มีสลัดผักแล้วก็มีคอตเล็ตนะคะ แล้วก็มี หมูสามชั้นทอดนะคะ ทานแค่นี้แหละค่ะวันนี้ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ เจอกันในไลฟ์สดห้าโมงเย็นนะคะ สี่ทุ่มไทยค่ะ ทอดคอตเล็ตให้สามีค่ะ แล้วก็ เอ่อทอดสามชั้นให้รัฐเองด้วยนะคะ แล้วก็รัฐก็ได้ทอดเสร็จไปแล้วนะคะ เมื่อกี้สามีทานไปแล้วนะคะ รัฐใส่ผงขมิ้นด้วยนะคะ สีก็จะได้สวยๆนะคะ สามีทานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรัฐก็จะทานนะคะ แล้วก็รัฐก็ทำสลัดด้วยนะคะ เมื่อกี้รัฐเริ่มลืมเปิดกล้องนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เลยฝานแตงลงไปนิดนึงนะคะ สลัดผักนะคะ ทานกับคอตเล็ต สามีทานไปแล้วนะคะ ลืมเปิดกล้องค่ะ อย่างนี้แหละ เบอร์กามอต ทำไปหั่นผักไปผสมเครื่องปรุงไป เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วมองมาอีกทีนึง อ้าว ลืมเปิดกล้อง ทำไปตั้งนานแล้ว เริ่มเบอร์กามอตไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่มารู้จักกับพี่ยูเนี่ย ทุกท่านเป็นไหมคะ เนี่ยช้อนสามีเพิ่งตักไปนะคะ ตักทานไปนะคะ ยังทยอยตักอยู่นะคะ เนี่ยรัฐก็จะ ทอดสามชั้นของรัฐนะคะ ตอนแรก ตอนแรกว่าจะย่างกันนะคะ ตอนแรกว่าจะออกไปย่างข้างนอกกันนะคะ เสร็จแล้ววันนี้เยอรมันลมนะคะ อากาศ อากาศไม่ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะวันนี้ ลมแรงมากนะคะ ก็เลย ทำในบ้านค่ะ ไม่ทอดในบ้านนะคะ อากาศไม่อำนวยนะคะ ก็เลย ทำในบ้านนี่แหละค่ะ ทำในบ้านทานในบ้าน ตอนแรกไปกางร่มไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เลยหุบร่มไว้ก่อนเลย น่าทานไหมคะ น่าทานนะคะ ย่างในกระทะก็น่าทานนะคะ เหมือนเราย่างน้ำมันนะคะ ย่างน้ำมันใน กระทะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวขึ้นเวทีนะคะ วันนี้รัฐก็จะขึ้นเวที ประกวดนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ห้าโมงของเยอรมันนะคะ ก็ประมาณ สี่ทุ่มไทยนะคะ ไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆคนไหน เข้ามาเป็นกำลังใจก็เชิญนะคะ เปิดประตูต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ขอทำกับข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์สดเลยค่ะ เดี๋ยวขอทานข้าวทำกับข้าวก่อนนะคะ น่าทานไหมคะ ใส่ผงขมิ้นแล้วสีจะสวยนะคะ สีจะออกมาสวยนะคะ แล้วก็ กลิ่นพวกอาหารทอดนี่ก็จะหอมด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดค่ะ